จะบอกว่าเป็นทีมในฝันของผมเลยสำหรับปีศาจแดงนะโอ้โหโซฟียานอัมราบัตบอกว่าชอบแมนยูมากๆทีมในฝันเขานะครับแมนยูปิดท้ายยืมตัวอัมราบัตมาจากฟิออเรนติน่าพ่วงออปชั่นซื้อขาดเรียบร้อยแล้วนะครับปิดจ็อบสมใจอยากของอัมราบัตที่ได้มาอยู่กับทีมในฝันเมื่อแมนยูครับส่งท้ายตลาดซัมเมอร์เนี้ยด้วยการยืมตัวเขามาจากฟิออเรนติน่าจนจบฤดูกาลพ่วงออปชั่นสำหรับการซื้อขาดเข้าไปด้วยนะครับเราต้องบอกว่าแมนยูสนใจในตัวอัมราบัตมาเป็นเวลานานแล้วและพวกเขาก็เสริมทัพไปหลายตำแหน่งก่อนจะมาปิดท้ายกับอัมราบัตในโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์เนี้ยจะบอกว่ากฎแฟร์เพย์การเงินเนี่ยจะไม่แมนยูขยับลำบากและเลือกที่จะยื่นข้อเสนอยืมตัวเขามาจากฟิออแต่ก็ข้อเสนอแรกโดนปฏิเสธไปนะครับแมนยูส่งคนไปเจรจาถึงอิตาลีก่อนจะกลับมาพร้อมข้อตกลงยืมตัวอัมราบัตจนจบฤดูกาลนี้ด้วยเงิน10ล้านยูโรสอดใส่เงื่อนไขอีก20ล้านยูโรสำหรับการซื้อขาดอีกทั้งยังพ่วง add-on ไว้อีก5ล้านยูโรด้วยนะครับ อัมราบัตได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นเหมือนกันแต่ก็เลือกปฏิเสธเพราะเขาต้องการมาที่แมนยูมากๆแถมยังทำให้อัมราบัตได้ร่วมงานกับเอริก เทนฮากอีกครั้งหลังเคยร่วมงานกันที่สมัยอยู่อุเทคนะครับมาฟังสิ่งที่อัมราบัตได้ให้สัมภาษณ์หน่อยเขาบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้กลายเป็นนักเตะของแมนยูผมต้องอดทนรอเพื่อช่วงเวลานี้แต่ผมเป็นคนที่รับฟังใจผมเสมอและตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับสโมสรในฝันของผมแล้วผมเป็นนักเตะที่มี passion นะผมอยากที่จะมอบพลังให้กับทีมและผมจะทุ่มเททุกอย่างไปกับทุกสิ่งที่ผมทำให้กับทีมได้ ผมรู้ดีเลยแหละว่าเอริก เทนฮากชอบทำงานในแบบไหนและเขาต้องการอะไรจากนักเตะของเขาการสั่งสอนและชี้แนะของเขาเนี่ยช่วยให้ผมพัฒนาตัวเองขึ้นเยอะมากในช่วงแรกๆของเส้นทางอาชีพ ผมรู้ว่าเขาจะช่วยดึงศักยภาพความสามารถของผมออกมาอย่างเต็มที่เพื่อที่จะช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ อันนี้คือสิ่งที่อัมราบัตได้ให้สัมภาษณ์นะครับอัมราบัตคนนี้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับอูเทคในเนเธอร์แลนด์ครับก่อนจะย้ายไปเล่นกับเฟนูแล้วก็กับบรูซจากนั้นเนี่ยถูกยืมตัวไปอยู่กับเวโรนาและผลงานดีครับฟิออเรนติน่าเซ็นสัญญาไปร่วมทีมเลยในปี 2020 จะบอกว่าฤดูกาลก่อนเขามีส่วนสำคัญในการพาฟิออเรนติน่าเข้าถึงรอบรองชนะเลิศโคปาอิตาเลียแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับนอกจากนี้อัมราบัตยังเป็นดาวเด่นให้กับทีมชาติโมร็อกโกที่กรุยทางไปจนถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกที่กาตาร์ที่ผ่านมาด้วยนะโอ้โหเรียบร้อยครับทีมในฝันของอัมราบัตสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้มาสมใจอยากแล้วนะโอ้โหแฟนบอลปีศาจแดงเฮเลยที่ได้อัมราบัตมาจนได้ครับคึกอย่างม้าเลยนักเตะคนนี้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม